สวัสดีค่ะ ขอต้อนรับคุณผู้ชมเข้าสู่เรื่องเล่าข่าวเด็ด หายหัวทั้งยวง ประชุมกมธ.งบปี 65 ล่ม แฉพลังประชารัฐ ยกพลไปขอนแก่น ประชุมกมธ.งบปี 65 ล่ม ซีกพลังประชารัฐทำพิษ ยกพลไปขอนแก่น หายทั้งยวง ซัดไม่มีความรับผิดชอบ ไร้มารยาททางการเมือง ที่รัฐสภา นายยุทธพงศ์จรัสเสถียร สส.มหาสารคาม และนายจิรายุห่วงทรัพย์ สส.กรุงเทพมหานคร พรรคเพื่อไทย ในฐานะโฆษกคณะกรรมาธิการ กมธ.พิจารณา ร่างพระราชบัญญัติงบประมาณรายจ่าย ประจำปีงบประมาณ พุทธศักราช 2565 ซีกฝ่ายค้าน ร่วมกันแถลงต่อสื่อมวลชน ภายหลังการประชุม กมธ.งบปี 65โดยนายยุทธพงศ์กล่าวว่าวันนี้เป็นการประชุมงบในส่วนของหน่วยงานในสังกัดของกระทรวงพาณิชย์เริ่มตั้งแต่เวลา 9 นาฬิกาก่อนจะพักประชุมเพื่อทานข้าวกลางวันพอเข้ามาช่วงบ่ายก็พิจารณาต่อโดยกำลังจะเข้าสู่การพิจารณางบของกรมการค้าภายในและกรมทรัพย์สินทางปัญญาแต่ยังไม่ทันได้มีการพิจารณากำลังเสนอภาพรวมแต่ก็มีกมธ.อยู่ในห้องประชุมกันน้อยมากซึ่งกมธ.ชุดนี้มี 72 คนต้องมีองค์ประชุม 1 ใน 3 จึงจะพิจารณาได้ทางนายพิเชษฐ์เชื้อเมืองพาน สส.เชียงราย พรรคเพื่อไทย ในฐานะกมธ.จึงเสนอให้นับองค์ประชุมขณะนั้นมีกมธ.ซีกรัฐบาลนั่งอยู่เพียงประมาณ 12 คน ซึ่งผู้มาชี้แจงมีจำนวนมากกว่ากมธ.เสียอีกเมื่อมีการเสนอนับองค์ประชุมจึงได้มีการสั่งให้มีการพักการประชุม 10 นาทีให้ไปตามสส.จากห้องประชุมใหญ่มาแต่ก็ไม่มีกมธ.อยู่ในห้องประชุมใหญ่จากนั้นเวลา 16:50 น.นายวิเชียรชวลิต สส.บัญชีรายชื่อพรรคพลังประชารัฐในฐานะรองประธานกมธ.คนที่ 5 ทำหน้าที่ประธานกมธ.จึงสั่งให้เลิกประชุมเลยโดยไม่นับองค์ประชุมเพราะนับไปก็รู้ว่าไม่ครบและนัดประชุมใหม่ในวันพรุ่งนี้ 18 มิถุนายน เวลา 9 นาฬิกาซึ่งตนก็ไม่รู้ว่าองค์ประชุมจะครบจนเปิดประชุมได้หรือไม่ ทั้งนี้งบประมาณถือเป็นกฎหมายสำคัญเรากำลังพิจารณางบประมาณ 3,100,000 ล้านบาทแต่กมธ.ซีกรัฐบาลกลับไม่มีความรับผิดชอบ ด้านนายจิรายุกล่าวว่ากมธ.ซีกรัฐบาลโดยเฉพาะพรรคพลังประชารัฐไม่อยู่เพราะไปสัมมนาของพรรคที่จังหวัดขอนแก่นจึงมีกมธ.ในซีกพรรคประชาธิปัตย์ที่เข้าร่วมประชุมมากพอสมควรก็ยังงงๆแม้แต่นายวิชัยรัตนเศรษฐ์สสบัญชีรายชื่อพรรคพลังประชารัฐในฐานะประธานวิปรัฐบาลก็ยังไม่อยู่พวกตนนั่งเป็นองค์ประชุมนั่งซักผู้ที่มาชี้แจงจนพวกตนก็งงว่าพวกตนเป็นรัฐบาลหรือฝ่ายค้านพวกตนในฐานะฝ่ายค้านไม่ได้ตีรวนแต่คิดว่ารัฐบาลควรเป็นตัวนำในการซักถามและรัฐบาลควรให้ความสำคัญกับงบประมาณเพราะงบประมาณที่จัดมานี้เป็นการจัดก่อนสถานการณ์โควิดระลอกที่ 3 ยิ่งต้องซักถามเพื่อนำมาปรับปรุงพวกตนรู้สึกผิดหวังกับการที่กมธ.ฟากรัฐบาลหายไปเช่นนี้ซึ่งก่อนที่จะเลิกประชุมเหลือกมธ.ฟากรัฐบาลอยู่เพียง10กว่าคนเท่านั้นส่วนใหญ่เป็นพรรคประชาธิปัตย์และพรรคภูมิใจไทยมีเพียงประธานในที่ประชุมเท่านั้นที่เป็นพรรคพลังประชารัฐ ผมอยากเรียนไปยังฟากรัฐบาลว่ารัฐบาลต้องรักษามารยาททางการเมืองถ้าท่านทำไม่ได้ก็ยุบสภาลาออกไปแล้วให้ฝ่ายค้านขึ้นมาเป็นรัฐบาลดูเราจะทำให้ดูว่าองค์ประชุมนั่งกันอยู่ครบเป็นอย่างไร นายจิรายุกล่าว ด้านวิเชียรชวลิตสสบัญชีรายชื่อพรรคพลังประชารัฐแจ้งปมกมธ.งบ65ล่มไม่เกี่ยวพลังประชารัฐชิ่งประชุมใหญ่ขอนแก่นอ้างพรรคอื่นก็ยังประชุมได้ที่รัฐสภานายวิเชียรชวลิตกล่าวถึงกรณีที่องค์ประชุมกมธ.ล่มเมื่อวานนี้ 17 มิถุนายนและถูกท้วงติงว่าสาเหตุของการล่มเพราะพรรคพลังประชารัฐไปประชุมที่จังหวัดขอนแก่นว่าการทำงานของกรรมาธิการโดยปกติมี 72 คนคือตัวแทนจากครม.และตัวแทนจากพรรคการเมืองทั้งฝ่ายรัฐบาลและฝ่ายค้านซึ่งตามกฎหมายกำหนดไว้ว่าภายใน 105 วันสภาจะต้องพิจารณาให้เสร็จฉะนั้นจึงขึ้นอยู่กับกมธ.ที่มาทำงานร่วมกันไม่ใช่แบ่งฝ่ายรัฐบาลหรือฝ่ายค้านเพราะการทำงานของกมธ.เป็นหน้าที่ที่จะพิจารณารายละเอียดของกฎหมายเพื่อนำไปรายงานต่อสภาให้ความเห็นหรือลงมติในแง่หลักการเป็นเช่นนั้นแต่ในแง่องค์ประกอบพรรคพลังประชารัฐก็มีอยู่จำนวนหนึ่งแต่ไม่ได้หมายความว่าพรรคพลังประชารัฐไม่อยู่แล้วจะไม่ได้องค์ประชุมเพราะตัวแทนจากครม.ก็มีตัวแทนจากพรรคการเมืองอื่นก็มีหากไม่มีพรรคพลังประชารัฐองค์ประชุมก็ยังเกินจำนวนอีกมาก เมื่อถามว่าการประชุมจะสามารถดำเนินต่อไปได้ใช่หรือไม่ นายวิเชียรกล่าวว่าขึ้นอยู่กับกมธ.หากกมธ.มาครบ1 ใน 3 ก็จะสามารถดำเนินการต่อได้ ซึ่งเวลาในขณะนี้จำกัดพอสมควร เพราะปีนี้จำนวนวันที่กมธ.มีน้อยกว่าปีที่แล้ว ปีนี้จึงต้องเร่งรัดการทำงาน ถามต่อว่าหากเกิดปัญหาองค์ประชุมล่มบ่อยๆ จะทำให้การพิจารณางบประมาณล่าช้าหรือไม่ นายวิเชียรกล่าวว่าล่าช้าไม่ได้เพราะเวลาปลายทางบังคับ ในแผนกำหนดไว้ว่าจะต้องประชุมวาระที่ 2 และ 3 ในวันที่ 11 สิงหาคม หากล่าช้าไปเท่ากับเรามีเวลาพิจารณาน้อย จึงเป็นหน้าที่ของกมธ.ทุกคนต้องช่วยกันทำงาน ซึ่งในฐานะที่ตนอยู่พรรคพลังประชารัฐ หลังจากนี้ก็จะมีการกำชับสมาชิกให้เข้าร่วมประชุมอย่างพร้อมเพรียง เมื่อถามว่ากมธ.มีการกำหนดแล้วหรือไม่ว่าจะปิดเล่มสุดท้ายเมื่อใดก่อนส่งสภานายวิเชียรกล่าวว่ามีแผนอยู่แต่ทั้งหมดนี้ขึ้นอยู่ว่าเราได้เดินหน้าไปสักพักหนึ่งตอนนี้เพิ่งเข้ากระทรวงที่2เท่านั้นหากดำเนินการไปสักระยะหนึ่งตั้งอนุกมธ.เสร็จแล้วเราก็จะกำหนดแผนที่ชัดเจนอาจจะต้องขยายเวลาในการทำงาน เช่น เดิมเลิกเวลา 21 นาฬิกา อาจจะต้องเป็นเวลา 22 นาฬิกา เพิ่มการทำงานในวันเสาร์ เพื่อเพิ่มจำนวนชั่วโมงที่จะทำงาน เมื่อถามว่าทุกปีจะมีข่าวว่าสส.คอยตบทรัพย์ข้าราชการเพื่อแลกกับการผ่านงบ ปีนี้กมธ.มีการป้องกันอย่างไรนายวิเชียรกล่าวว่าเราจะต้องเตือนกัน ครั้งนี้มีหนังสือของสมาชิกกมธ.แจ้งมา เราก็เตือนกับกมธ.ว่าหน้าที่ของกมธ.คือตรวจสอบรายละเอียดตามร่างพระราชบัญญัติ ใครกระทำนอกหน้าที่ต้องถูกดำเนินการตามกฎหมาย ขอขอบคุณข้อมูลดีๆจากแนวหน้า อย่าลืมกดติดตามพร้อมทั้งกดรูปกระดิ่งเพื่อแจ้งเตือนเรื่องใหม่ๆ จะได้ไม่พลาดรายการเรื่องเล่าข่าวเด็ดขอบคุณที่รับชม แล้วเจอกันใหม่ค่ะ